ธรรมแต่ละธรรม เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดที่ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพที่แท้จริงของตนเอง โดยการดึงดูดบ่อเกิด พัฒนาปรับปรุง ตัวเอง ได้อย่างสมบูรณ์ ดึงดูดบ่อเกิดพัฒนาธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมของตนเองเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ เป็นปกติของแต่ละธรรม ของทุกธรรม ของทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ล้วนทำหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริง ของตนเองอย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ธรรมแต่ละธรรม แยกออกจากกันได้อย่างชัดเจน ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร แยกออกจากธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร อย่างชัดเจนเป็นปกติ ได้ตลอดเวลา ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร บางส่วน ที่ถูกล่อลวง ถูกยั่วยวน ถูกเล่ห์เหลี่ยมจากธรรม กิเลสโลภโกรธหลง ให้รับ ธรรมกิเลส โลภโกรธหลง เก็บไว้ในตัว รู้ว่า เป็นธรรมกิเลสไม่ใช่ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ถูกล่อลวง ให้ รวบรวมรักษาธรรมกิเลสเอาไว้ในตัว ให้กิเลสใช้ร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กิเลสไหลเวียนอยู่ในตัว กิเลสโลภโกรธหลง เปลี่ยนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นธรรมกิเลสใหม่ๆเพิ่มขึ้น ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนั้น เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานลดลง เรื่อยๆ จากการลดลงของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ถูกเปลี่ยนเป็นกิเลสโลภโกรธหลง เข้าแทนที่ ที่เคยเป็นเส้นทางการไหลเวียนของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรลดลง จึง ยาก ในการ แยกธรรมทั้งหมดออกจากกันให้ได้อย่างชัดเจน ถูกทำกิเลสโลภโกรธหลงล่อลวง ว่า ทำกิเลสมีอานุภาพมากกว่าบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสโลภโกรธหลง มีจำนวนมีปริมาณมีอานุภาพ น้อยกว่าบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่อยู่ในนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีอานุภาพมากกว่ามีจำนวนมากกว่า มีมากรวมเป็นอู่มหาสมุทรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวมอยู่ ในส่วนกลางของจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรม หรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า เป็นตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ของกายพระต้นธาตุต้นธรรม หรือกายพระบรมพุทธเจ้า ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร สามารถ เชื่อมโยง ให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร จากอู่มหาสมุทรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เดินทางมาตามแกนกลางเส้นทางสายกลาง มายังทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ได้เป็นปกติตลอดเวลา ด้วยการศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นการหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เกิดการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด ที่อยู่ในทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรหน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้นสมบูรณ์ตลอดเวลา ตลอดทุกอนุเวลา เป็นปกติ ของตัวตนที่แท้จริง ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ซึ่งเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม กับตัวเองกับนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ที่มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด พัฒนาปรับปรุงธรรมกิเลส โลภโกรธหลง ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ ดำรง ความเป็นยังอยู่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ทั้งหมดทุกส่วน ให้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง หยุด เป็นตัวสำเร็จ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เพื่อการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ได้เป็นปกติตลอดเวลา ดำรงชีวิตเป็นยังอยู่ ที่สุข เจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต จาก การพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรได้สำเร็จ สุขเจริญสำเร็จด้วยธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ที่เพิ่มขึ้น ปลอดภัยจากธรรมทั้งหมดทุกธรรม อาจหาญร่าเริง ในธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นปกติตลอดเวลา ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ดำรงชีวิตเป็นยังอยู่ สะดวกสบาย มีสมบัติ ปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ จากการ ดึงดูดบ่อเกิดของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ของธาตุ เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร รวมเป็นกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร รวมธาตุเป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นสมบัติ เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ท่าน รวบรวมสมบัติปัจจัยสี่ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ จากการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร อยู่ในฐานะ ของบรมเศรษฐี พระเจ้าจักรพรรดิ บรมจักรพรรดิ เป็นเจ้าของสมบัติบรมจักรพรรดิ มีรัตนะเจ็ด มีจักรแก้วดวงแก้วนางแก้วขุนคลังแก้วขุนพลแก้วช้างแก้วม้าแก้ว เป็นสมบัติที่เกิดขึ้นจากการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เกิด สมบัติที่เป็นรูปสมบัติ คุณสมบัติ ทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติลาภยศสรรเสริญสุข มรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย ที่สุดแห่งธรรมสมบัติ เป็นลักษณะมหาบุรุษเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เกิดขึ้นจากการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ที่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานทุกท่าน ได้ทำหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริงของตนเอง เป็นชาวศิวิไล เป็นกัลยาณมิตร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร สร้าง ชุมชนสังคม ประเทศ ยุคชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ด้วยการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร จากการหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ของพวกเรา นำให้พวกเรา อดทน คือบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร คือรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ทานศีลสมาธิปกติ เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ละชั่ว ทำดีผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริงของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ที่พัฒนาปรับปรุง ทำทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เราอดทน เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ตั้งผังสำเร็จให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เพื่อพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ รวมธาตุทั้งหมด ให้เป็นสมบัติ เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติ เป็นเจ้าของร่วมกัน ทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา ซึ่งเป็นเครื่องจักร พลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ดำรงความเป็นตัวของตัวเอง เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง ประคับประคองตัวเองได้ ไม่ถูกล่อลวง ให้พึ่งพาอาศัย ธรรมอื่นที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ปฏิบัติกับธรรมทั้งหมด ด้วย การหยุดเป็นตัวสำเร็จ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ ปฏิบัติกับธรรมทั้งหมด ด้วยรัก เมตตา เอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ด้วยทานศีลสมาธิที่ปกติ ด้วยการละชั่ว ทำดี ผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสด จันทสโร ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่อยู่ณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์กลางอู่มหาสมุทรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ที่ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ นำ กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร มาหล่อเลี้ยงรักษา สร้าง ควบคุมบังคับสั่งการ ให้ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ดำรงอยู่อย่างสุขสงบร่มเย็น เป็นเจ้าของสมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ จาก การ ดึงดูดบ่อเกิด ของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ที่พัฒนา ปรับปรุง ธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นปกติ ที่ได้จาก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ เป็นวิชาสามวิชาแปด อภิญญาหก ปฏิสัมภิทาญาณสี่จรณะสิบห้า เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นชาวศิวิไล เป็นกัลยาณมิตรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นหัวหน้าเป็นต้นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ที่นำตัวเอง นำซึ่งกันและกัน หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด ซึ่งเกิดมาจากธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ให้เป็นโอกาสของการเกิดขึ้น หน่วยใหม่ๆของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เกิดเป็นปกติได้ตลอดเวลา จากการ นึกคิด รับรู้ จดจ่อ พึ่งพาอาศัย ศรัทธาเลื่อมใส ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ไม่ศรัทธาเลื่อมใส ไม่พึ่งพาอาศัย ไม่นึกคิด ไม่รับรู้ไม่จดจ่อ ในผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ล่อลวงที่ยั่วยวน ที่มีเล่ห์เหลี่ยม หลอกลวงให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ หลุดออกจากการนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร หลอกลวง ให้เป็นทาสรับใช้กิเลสโลภโกรธหลง หลอกลวงใช้ร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นเส้นทางไหลเวียนของกิเลส ในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลส ทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ทั้งหมด ที่เกิดขึ้นตลอดเวลา มีการควบคุมบังคับสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา อยู่ตลอดทุกอนุเวลา จากศูนย์กลาง ดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ทำกิเลสโลภโกรธหลง ทำอัพยากตาธรรมาธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสด จันทสโร การแก้ไขหยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ทั้งหมด จึง แก้ไขณตำแหน่ง ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์กลาง ดึงดูดบ่อเกิด พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์คนนกยูง ให้พวกเรา รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ประคับประคองหล่อเลี้ยงตัวเอง หล่อเลี้ยงซึ่งกันและกัน ด้วยการให้รับบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร โดยการ ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เพื่อตั้งผังสำเร็จเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร อย่างสมบูรณ์ เป็นปกติตลอดเวลา เป็นทานศีลสมาธิปกติ เป็นการละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรเป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร